ฝ่ายบุคคลให้เขียนชื่อนามสกุลพร้อมเบอร์โทรติดต่อในแบบฟอร์มทำ โอ ที แบบเนี้ยฝ่ายบุคคลต้องขอความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลจากพนักงานหรือเปล่า จากที่ว่าไป ท่านคิดว่า HR ต้องขอความยินยอมจากพนักงานเพื่อที่จะใช้ข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อประกอบการเบิกจ่าย โอ ที หรือเปล่า ถ้าไม่ต้องขอความยินยอม ท่านคิดว่าจะอ้างอิงฐานประมวลผลข้อมูลฐานใดฮะ อยากแนะนำให้ท่านกลับไปทบทวนทำความเข้าใจในเรื่องของฐานการประมวลผลข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าฐานประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันมีหลายฐาน และแต่ละฐานนะก็ใช้ในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปนะครับ การทำความเข้าใจก็จะทำให้เราวิเคราะห์ได้ชัดเจนมากขึ้นว่าอันไหนที่เราจะต้อง ขอความยินยอมหรือไม่ต้องขอความยินยอม ถ้าไม่ต้องขอความยินยอมเนี่ยมันต้องมีเหตุที่อ้างได้ ซึ่งก็คือเรื่องของฐานอ้างอิง ต่างๆอีกหกฐานที่นอกเหนือจากฐานความยินยอมนั่นเองนะฮะ เมื่อทบทวนกันแล้วก็มาลองนึกตามดูกันนะครับ ถ้ามองในแง่ของกฎหมายคุ้มครองแรงงานก่อนนะ กฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยกำหนดให้นายจ้างต้อง ได้รับความยินยอมจากลูกจ้างในการทำงานล่วงเวลา คือเมื่อนายจ้างสั่งลูกจ้างต้องยินยอมอ่ะ มันจึงจะ เป็นการทำงานล่วงเวลาที่ชอบด้วยกฎหมาย พูดง่ายๆก็คือ นายจ้างต้องร้องขอพนักงานทำความยินยอม หรือสั่งก็ได้ ให้พนักงานเนี่ยทำ โอ ที เมื่อพนักงานยินยอม และลงมือทำ โอ ที และ ก็จะต้องจ่ายค่าจ้างการทำงานล่วงเวลาหรือค่า โอ ที เป็นเงินให้ในอัตราตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ การที่นายจ้างก็คือบริษัทในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูล จะต้องทำการจ่ายเงินค่าจ้าง การทำงานล่วงเวลาให้กับพนักงานเนี่ย ก็จะต้องใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานมาประมวลผลคือมาประกอบการเบิกจ่าย ฐานการประมวลผลข้อมูล ส่วนบุคคลที่อ้างอิง จึงเป็นฐานประโยชน์อันชอบธรรม ที่องค์กรสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องขอความยินยอมจากพนักงานนะครับ แต่ทางที่ดีหาทางขอความยินยอมไว้ตั้งแต่ต้นมือจะรอบคอบกว่านะครับ และถ้ามองจากฐานสัญญาล่ะ ที่เรียกว่า contract basis ที่ตกลงกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างได้ไหมครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยนายจ้างก็จะตกลงกับลูกจ้างว่าจะจ่ายค่าจ้างการทำงานล่วงเวลาหรือค่า โอ ที ในอัตราที่กฎหมายกำหนด หรือว่า ในอัตราที่ไม่ต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนด บางองค์กรก็เขียนกันเป็นสัญญาจ้างแรงงานไว้เลย หรือกำหนดสภาพการจ้างไว้เลยแบบเนี้ย จะอ้างฐานสัญญาได้ไหม เพราะเขาทำสัญญาผูกพันกันไว้จริงๆ ก็มีประเด็นว่า สัญญาก็คง จะไม่ใช่ทุกสัญญาของทุกๆองค์กรหรอกนะที่เป็นสัญญาการจ้างงานที่จะระบุให้ลูกจ้างต้องให้ความยินยอมในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อการประมวลผลการจ่ายค่าจ้างการทำงานล่วงเวลานะครับ เพราะกฎหมาย พี ดี พี เอ มันยังไม่ได้บังคับใช้มันก็เพิ่งมีการมาคุยกันดังนั้นองค์กรที่จะทำเรื่องสัญญาจ้างแบบที่มีข้อความเมื่อสักครู่เนี่ยไว้มันก็คงจะมีน้อยมากนะครับหรือจะไม่ได้ระบุไว้ ดังนั้นก็อ้างฐานผลประโยชน์อันชอบธรรมขององค์กรหรือว่า legitimate interest ก็น่าจะโอเคมากกว่านะครับแต่ก็น่านึกน่าคิดเช่นเดียวกันนะครับว่า ภายหน้าเนี่ยเวลาเราทำสัญญาจ้างกับพนักงานเราคงต้องเขียนข้อสัญญาจ้างแรงงานเอาไว้ให้ชัดเจนเลยนะครับว่า เราจะใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานไปประมวลผลในเรื่องใดบ้างแต่ในความเห็นส่วนตัวของผมนะ เราอาจจะทำสองเรื่องประกอบกันเลยก็คือตัวสัญญาจ้างก็มีนะแล้วก็ตัวของ privacy policy ก็มีไว้ชัดเจนโดยเฉพาะเป็น privacy ของทางฝั่ง เอช อาร์ นะครับอย่างไรก็ดี เมื่อเทียบกับฐานประมวลผลข้อมูล อีกหลายฐานอย่างที่ว่าไปเนี่ยท่านคิดว่าจากโจทย์แบบเนี้ย โจทย์ที่ว่าฝ่ายบุคคลให้พนักงานเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ติดต่อในแบบฟอร์ม โอ ที เนี่ยต้องขอความยินยอมไหมถ้าไม่ขอความยินยอมอ่ะจะอ้างฐานประมวลผลข้อมูลอันใดถ้าท่านเห็นว่า มันน่าจะอ้างในฐานที่แตกต่างมากกว่านี้นะครับก็ ตอบกลับมาหรือให้ความเห็นในทาง YouTube อันนี้ก็ได้นะครับก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองประสบการณ์กันนะครับแล้วก็เป็นองค์ความรู้ให้กับสาธารณชนได้ใช้ประโยชน์ต่อไปครับ